สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะก็ไปหาแนวกินเสร็จแล้ว ตอนนี้หน้าเวที เต็มอายะเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ พอตัดภาพมาทางนี้ อากาศดีพอตัดมาทางนี้อากาศดีดี
ดีดี
วันนี้น้องฟ้าใสมา
มาแล้ว
อะไรนะ
มาเล่นอีกแล้ว
มาให้กำลังใจวงสาวน้อยแล้วก็ซื้อขนมมาฝากด้วยอ๋อถ่ายรูปด้วย
น่าอะไรป่ะ
เอาแล้วถ่ายให้มา แป๊บนึง
ให้มาเป็นนะ
โอเค1 2 3 1 2 3ไป
เอาบนมาล่ำไหมฮะ เร็วขึ้นหนารักปูปีแดเหลือลิพี่ละดูเหลือนิดเดียว ไปให้ยุหลานเอ้ยหรือติดเอา ติดเอา นี่พี่ออนแล้วซื้อให้ เออไม่ได้อยากติดเด้
ดูเลยพี่ออน
เออไม่ได้อยากติดเลยเด้ตัวพี่ออนซื้อให้นะพี่ออนบังคับด้วย
เอาความจริงเอาความจริง ร้ายกาจ นับวันยิ่งกว่าร้ายกาจเนี่ย อุ้ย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 ฮักแพงฮักแพง อุ้ยอุ้ยมีสาวถ่ายรูปกับพ่อ ไปดิไปดิไปดิพ่อทำอย่างนี้กับหนูได้ไง
มานี่มากอดคักๆเด้ มากอดพ่อพญาอันนี้ก็เบิ่งคลิปทุกมื้อนี่ดูคลิป
ขอบคุณมากครับ
ยายดูทุกวันเลย
ขอบคุณครับ ฮักแพงสวัสดีสวัสดีแม่ยัง
ถ่ายแล้วถ่ายฮักแพงแล้วดูทุกวัน
อ๋อถ่ายแล้ว ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อยู่แถวนี้แหละครับ
อยู่30 กว่าโลลูก
โอ้ใกล้ๆวันนี้ซอดแจ้งป่ะครับ
สอดแจ้งเลยค่ะสอดแจ้งเลยค่ะ
ซอดแจ้งอ๋อขอบคุณมากนะครับ
ครับดูทุกวันค่ะ
ครับไปฟ้าใส เอาน้องไปด้วยเดี๋ยวน้อง เหงา
ลำเพลินโชว์
สวัสดีพ่อยัง อันนี้น้องอีกคนนึงรอ น้องฟ้าใส เต้นอยู่ไหนอะ
นี่
ไป
โอ้โห
นี่ล่ะแม่พระยัง บอกแล้วเอาชุดลงให้แน่ค่ะคะแนน
อ่ะเอาเก้าอี้ออกสิ อ่ะไปนั่งเลย
มาพี่
อันนี้ของพี่นะฝากไว้ก่อน นั่งเลยนั่งเลยตามสบายเลย เป็นยังไงเห็นบรรยากาศเดินการตลาดเดินตลาดของพี่ฮักแพง
สิ่งวะ
สิ่งคัก เอาคัก
อ้าวครับอ้าวครับคืออะไรร้อนเหรอ
ใช่ค่ะมันร้อนอบอ้าว
อืม อ๋อ อันนี้แบบ soft ๆนะ soft ๆถือว่าอากาศถือว่าเย็นนะ ปกติจะร้อน
อยากฝนตกอยู่จ้ามื้อนี้
ทำอะไร ฝนตกเหรอเมื่อวานนี้ฝนตกปะ
ตกค่ะ
ตกหนักปะ
กะบ่ปานใดค่ะแต่ก็ตกอยู่
อ่ะถอดฟันปลอมแล้วเหรอจ๊ะ
ฉันบอกมีอย่างหนูบ่เป็นผู้เฒ่าเด็ก สวัสดีค่ะกินข้าวบ้างกินข้าวไป
แม่ว่าเป็นอะไร แมงร้อย
มากินน้ำกัน แม่แล้วเห็ดเอียงของ
เมื่อกี้ก็มียูทูบเบอร์มาตามถ่ายเนาะ
ใช่
รู้จักป่ะชื่อช่องอะไร จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ว่าเพิ่นนำมาถ่ายดูอยู่ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะที่รักและเอ็นดูน้องฮักแพงนะครับก็ถ่ายได้นะ
แม่
ถ่ายได้ นะครับไม่ต้อง
เราต้องไปเอาถ้วยโฟมซื้อเหรอ
เกรงใจเดี๋ยวไปซื้อ
ต้องไปซื้อเหรอ
3ถ้วย5 บาท แต่ว่าหลังเวทีก็สงวนลิขสิทธิ์ให้กับ ช่องลำเพลิน Official ทุกช่องนะครับหลังเวทีเนาะแต่ว่าหน้าเวทีก็ถ่ายได้นะบอกว่ามาถ่ายน้องฮักแพงก็ถ่ายได้เลยนะครับ น้องฮักแพงฮักแพงฉีดยาแล้ว
ฮะ
ฉีดยาแล้ว
โอ้ยพี่วอดก็ได้
ฉีดยาไอ้นั่นไงไวรัสไอ้นี่ไงโควิดไง
มาแล้ว
ต้านโควิดเรียบร้อยแล้วกี่เข็มแล้ว
3 เข็ม
กินข้าวสิได้กินยาแล้ว
3 เข็ม ไอ้ฟ้าใสยังไม่กินข้าวนะเดี๋ยวกินกับพี่ฮักแพงอะไรเนี่ย
กินน้ำกันเลย
มีพะโล้นะในครัวมีพะโล้
อยาก ได้เอาของมาน้ำบน
ไปเอาข้าวเหนียวยัง
ยังเลย
ฮักแพงไปเอาสิ
แป๊บนึงหนู
เอาข้าวเหนียว เนี่ยรู้ได้ไงว่าฮักแพงมันชอบสีชมพู
เลยสายบอล
แล้วเลือกขนมคุกกี้มาให้พี่สีม่วงเลยนะ อร่อย
ตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลากันเท่าไหร่นะเนี่ย
นมชมพู เพราะว่าไม่มีเวลาเพราะว่า
ประชุมไงวันเนี้ย
อ๋อประชุม
น่าจะไม่ได้เรียน
เวที วันนี้คณะประชุมกี่ทุ่มทุ่มครึ่งหรือทุ่มหนึ่ง
ประกาศหางเที่ยงคันว่าอา
15
ทุ่ม 15
น้ำบ่พ่ออาบมึงนี่ไปอาบเนี่ยแม่ เนี่ยนาวัดนี่
พ่อกินข้าวยัง
พ่อสวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน เหมือนเมื่อวานเลย
เจ้าใจแท็กหลานได้เฟซ
ฮะ
คนมาติดตาม
แล้ว
กินน้ำกันลูก
แม่ตื่นมายังอ่ะ
ไม่รู้เป็นใหญ่บอก
เป็นน้อง
เป็นน้องบอกผู้ใหญ่ก็ใหญ่เนาะก็เลยเออใหญ่นึกว่าเป็นใหญ่
เป็นน้อง ฮักแพงเขารักษาหุ่น
ไม่เมื่อคืนน่ะหนูกินเสร็จใช่ไหมแล้วหนูก็ไปชั่งน้ำหนักที่เซเว่น ยัง40คือเก่าอยู่พี่ยอด หนูเฮ็ดจังได
ป้าอย่าว่า40เถอะเอ่ย
เออยาย40มาปีกว่าล่ะแบบ39 40อยู่นี่39
ขอเก้าอี้สองตัว
ฟ้าใสเท่าไหร่
หนูสั่งมื้อนี้ <laughs> พอได้บ่52
วะ
เออหนูเรียนซ้ำหน่องมันจะได้แบบอุดมสมบูรณ์แบบว่า พอดี
หนูว่าหนูจะลดให้เหลือ50ได้จ้ะ
กำลังพอดี อุ้ย
หัวหน้าได้งี้
ก็โอเคนะ50ก็โอเคแต่หุ่นเท่านี้ก็โอเคแล้วอะ
น้ำนี่มันไหล เฮียนย่ายย่ายเป็นแม่ครัวอยู่นี่ไปอาบเฮียนย่ายตี
แต่อย่าให้เกินกว่านี้
มันเป็นอย่างน่ารักไง
คันเพื่อนสิอาบบอกว่าสิกินท่า
อืม อืม
นั่นหยัง
หมายถึงว่าอยากอาบน้ำ
อาบน้ำนะคะสวนผักคนในอาบเลยค่ะ
นี่
เปิดอาบเลยค่ะ
แก้วเออชัว
อืมขอบคุณแม่มาก
เพราะว่าฮับเนาะเอานุ่งความสะดวก
อ๋อ
ว่าบุญบ้านเฮาไปอาบเลยนอนเลยกินเลยอยู่หั่น
ได้ขอบคุณมาก
กับเขาแม่เฮ็ดที่ครัวไปกิน
อ๋อ
แต่ว่าเขามาแล้ว3 สอบไก่พันธุ์มาแล้ว
<laughs>
หมายถึงว่าอยู่นี่มัน
บ้านแม่อยู่ใกล้ใช่ไหม
สวัสดีจ้าแม่มาบอกไปอาบน้ำ
อืม
จ้าจ้า <laughs> รถกับมือรถพ้นมาแพงดอกหมาย ที่หมายถึงว่ามาบอกนี่มันหลายคอย
ไป
จ้า เห็นใจ
นี่ พาพ่อ เราจะไปซื้อถ้วย ซื้อถ้วยก่อน มีวะมีปะ ไม่มีไหม
ก็ถามว่า
เธอหนูขอเงิน5 บาท
พี่ไม่มีเงินจริงๆ
พี่ออนน่ะป้นหนูไปเบิดแหละ
พี่ไม่มีจริงๆ กระเป๋าพี่อยู่ที่รถไง
โอนได้ไหม
เอาแบงค์ไว้ให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาไม่สิโอนก็ได้
อ่ะครับ เดี๋ยวพี่ไปรถก่อนนะเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ไปรถก่อน